สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดทั้ง3เล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เป็นขนาดพกพา2เล่ม แล้วก็ขนาดควานช้างด้ามไม้ฝักไม้1เล่มนะครับ ความยาวขนาด พกพาด้ามงาฝักงาเล่มนี้อยู่ที่7นิ้ว เฉพาะใบมีดก็4นิ้วนะครับ ด้ามงาฝักงา การรัดเงินนะครับ แหมก็รัดด้วยเงิน เล่มนี้สวยมาก งาเก่าๆนะครับ มีร่องลายลวดลอย การแตกลายงาชัดเจน ช่างฝีมือเป็นช่างฉิมครับ เป็นมีดยุคกลางๆนะครับ อายุ 90 กว่าปี ลายน่องสิง อีกเล่มหนึ่งก็เป็นยุคเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นช่างคนละคนกัน อันนี้จะเป็นช่างสอนครับ ยาว 8 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้ว อันนี้สองกษัตริย์ นาคเงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้ งาเก่าๆฉ่ำๆนะครับ งาเก่าๆก็ต้องมีลักษณะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกเล่ม แต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้ก็คือเราดูเรื่องความเก่าของงาแบบนี้มันจะชัดเจนนะครับ วงแหวนนาคตรงนี้ก็สวย <coughs> แหมเงินกันเงินนะครับ มีช่างสอนก็จะ เอกลักษณ์ของท่านก็คือ นาคเกี้ยวนะครับ หรือนาคสมพงษ์ แล้วก็จะมีเสมาใบโพธิ์ด้วย ฝีมือช่างสวยเหมือนกับช่างฉิมเลยนะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ยันโตอุ ก็มีนะครับ ยันตีนิสิงเหก็มีในเล่มนี้นะครับ หายากมากเลย ที่จะมียันตีแล้วก็หน้าเกี้ยวอยู่ ด้วยกันในหนึ่งเล่มนะครับ ข้างแน่นแห้งสวยมาก ต่อมาเล่มนี้เป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ ยาว 16 นิ้วครึ่ง วัดขนาดใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่ง เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำ รัดหวายที่ฝัก ฝีมือช่างก็เป็นช่างสอนนะครับ สวยมากเลย ช่างสอนก็คือช่างคนเดียวกับที่ <coughs> สลักลายหน้าเกี้ยวเล่มเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็น เสมาใบโพของท่าน จะจำแนกง่ายนะครับสำหรับมีดช่างสอน สันใบมีดหนาใหญ่มากครับเล่มนี้ เป็นมีดควานช้างขนาดสมบูรณ์แบบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่นำมาให้ชมกัน หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ